สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับ Ford เกต Channel Ford พระประแดงนะคะ วันนี้เก๋อยู่กับเจ้า Next-Gen Ranger Cab XLT คันนี้นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวเก๋พานำชมนะคะว่าคันนี้นะคะ มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวราคารถนะคะที่ Ford ตั้งจำหน่ายของรุ่นนี้เลยนะคะ อยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ เป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ ในส่วนของเกียร์ออโต้อยู่ที่ ในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 844,000 บาท ในส่วนของคันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของแรงบิดนะคะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ในส่วนของออปชั่นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเก๋พาไปดูค่ะ ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังที่ เป็นกระจังทรงตะแกรงนะคะ ที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวคาดกลางรุ่น XLT จะเป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยโลโก้ Ford นะคะ ที่มีขนาดใหญ่นะคะ เหมือนรุ่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าเป็นไฟ LED Multi Reflector นะคะ แล้วก็ด้วยไฟ Daytime นะคะกลางวันนะคะ เป็น4แคมนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอก XLT ก็มีไฟตัดหมอกมาให้เช่นเคยนะคะ พร้อมด้วย โครเมียมนะคะ ในตัวของไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านข้างกันค่ะ ในส่วนด้านข้างก็จะมีคิ้วล้อให้ด้วยนะคะ จากโรงงานเลยคันนี้ก็ 3 นิ้วนะคะ ในส่วนของแม็กและยางของรุ่น XLT Cab นะคะ ก็จะให้เป็นแม็ก 17 นะคะ ไซส์ยางอยู่ที่ 255 70 R17 เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของแก้มด้านข้างนะคะ ก็จะบ่งบอกเรื่องของเทอร์โบนะคะ คันนี้เป็นซิงเกิลเทอร์โบนะคะ พร้อมด้วย โครเมียมนะคะที่ครอบมาด้วยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของตัวไฟนะคะ ไฟกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ปรับและพับไฟฟ้าให้ด้วยนะคะสำหรับ XLT เลยนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ในส่วนของตัวบันไดนะคะ มาดูเลยค่ะ บันไดก็จะออกแบบดีไซน์ใหม่นะคะ ลายใหม่นะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว กระบะนะคะ ก็จะมีตัวกันรอยนะคะ แล้วก็พร้อมด้วยช่องนะคะที่สามารถนะคะยึดติดกับ roll bar นะคะ ลูกค้าสามารถยึดติดได้เลยนะคะแล้วส่วนของ XLT นะคะก็จะมีบันไดด้านข้างนะคะ ที่ก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ก็จะมีตัวกันชนท้ายนะคะของ XLT นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะไม่มีเซ็นเซอร์แล้วนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้นะคะจะเพิ่มในตัวของกล้องนะคะ มองหลังนะคะ กล้องถอยหลังก็จะมาอยู่ในตัวของโลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ในตัวของฝากระบะท้ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของพื้นกระบะนะคะ ก็จะบรรทุกได้มากยิ่งขึ้นเหมือนกันค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝากระบะท้ายนะคะ ตัว Ranger นะอันนี้นะคะก็เป็นตัวนูนนะคะ ปั๊มเลยนะเป็นตัวอักษรตัวใหญ่ขึ้นเลยนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของรุ่น XLT อยู่ที่ฝากระบะท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านภายในกันค่ะ มาอยู่ในส่วนของภายในตัวรถของ ตัว Cab XLT เลยนะคะ ส่วนในของ ตัวเบาะนะคะ ของรุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอกลางแบบสัมผัสนะคะ เป็น 10.1 นะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายแล้วนะคะ พร้อมทั้งยัง รองรับตัว Ford Pass ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่อง USB นะคะ มีให้นะคะ แล้วก็เป็นช่องชาร์จของตัว Type C นะคะ แล้วก็ในรุ่น XLT นะคะ ก็จะมีตัวชาร์จโทรศัพท์นะคะ แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ ธรรมดานะคะ 6 สปีดนะคะ แล้วก็ส่วนในรุ่น XLT นะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกนะคะ แล้วก็ในตัวของตัวสตาร์ทนะคะ ก็จะเป็น Engine Start Stop นะคะ ก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ Ford ก็เช่นเดิมเลยค่ะ ก็ให้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ สามารถยืดหดได้นะคะ ปรับได้ 4 ระดับนะคะ ก็ยืดเข้าได้ยืดออกได้ แล้วก็ยกขึ้นได้ แล้วก็ปรับเพื่อให้เหมาะกับสรีระของผู้ขับขี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงนะคะ รุ่น XLT ก็มีลำโพงทั้งหมด 6 จุดนะคะ Airbag ก็ 2 ลูกค่ะ ก็จบการรีวิวนะคะของ Cab XLT เกียร์ธรรมดาคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาเกตได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 083-713-1888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วก็เกตฝากช่องทางของตัว YouTube นะคะ Ford เกต Channel นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ